โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียง โอเคก็กราบสวัสดีก็ด้วยนะ มากราบสวัสดีครั้งที่สองนะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับจังหวะนี้โอเคแล้วก็จะมาฆ่ากีก้ากันนั่นเอง ดูดิของที่ผมเตรียมมา กระสุนคือแบบถ้าไม่จำเป็นผมไม่เอามาจริงๆนะดูดิ คือผมทุ่มเทกับทุกอย่างนะแต่ถ้ามันไม่ตายผมก็จะเอามาอีกเซตหนึ่งผมก็ไม่ได้เอามาหมดหรอกนะผมก็แบบเอาเหลือๆไว้บ้างเพราะผมไม่ได้ทุ่มเทขนาดนั้นนะเผื่อมันไม่ให้เลเวลผมเยอะไงผมต้องการเลเวลเอาไปแบบจับกิฟฟิตนะ ซึ่งกีก้าผมก็รอไปกัดแล้วซึ่ง มันสรุปคือตายนั่นเองกีก้าผมตายแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับผมได้ทำการออกเกมเข้าใหม่ทำให้มันย้อนเวลานะ
ไปข้างกันข้างแต่มันยังอยู่เหมือนเก่าอยู่
โอเคผมก็สามารถย้อนเวลาได้ไปนิดนึงนะตอนที่กีก้าผมเลื่อนเหลือครึ่งหนึ่งผมก็เลยได้ทำการรีบพากีก้าวิ่งหนีเลยทันทีตอนนั้นอะโอเคเดี๋ยว ผมยังหาเจ้ากีก้าไม่เจอกีก้ามันไปไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่มันแบบเกมบั๊กหายไปแล้วนะร้องไห้แล้วแบบนั้นอะ โอเค แล้วก็จะเสริมๆด้วยเป็นธนูก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยต่อไปเป็นปืนนะแต่ปืนตามจริงมันจะมีอัน damage แรงนะแต่ผมขี้เกียจ craft อะมันใช้ของเยอะเกิน โอเค ถ้าผมจะ craft นี่ obsidian ผมเกิดไม่ทันแน่นอนอะ โอ้ขึ้นก่อน ค่อนข้างที่จะ lag นะเออ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคผมจำคาโน่ตัวนี้ได้ แถวๆนี้แถวๆนี้ อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเจอกีก้าแล้ว โอเค รี stamina ก่อนโอเคขึ้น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  แล้วก็ต้องล่อกีก้าก่อนนะให้มันมาที่โล่งนิดนึงนะเพื่อมันจะได้ยิงได้สะดวกนะโอเค ตรงนี้ที่โล่งพอยังวะน่าจะโล่งพอแล้วโอเคแล้วก็จะล่อกีก้าไปเลย เออ ประเดิมนะ ประเดิมด้วยอะไรล่ะ ยิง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  ยิงโอเค คือมาแล้วมาแล้วโดนกัดหนึ่งทีไม่ค่อยเจ็บนะเพราะผมตอนนี้ผมอัพเลือดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ โอเคโอเคมันลงมาแล้วมา ตามจริงน่าจะมีกระแพงกั้นมันไว้นะเพื่อเป็นการแบบอันนี้หน่อย โอเค คือถ้าผมลงไปผมตายสถานเดียวนะ ปัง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  ตามจริงต้องประเดิมด้วยลูกธนูก่อนโอเคปุ๊บ ค่อยๆตอบไปเลยนะ ละ ฟึบ
เอาบ่ายสามครึ่งแล้วบ่
โดนโดนโดนชุบ
บ่ายสามครึ่งแล้วบ่ ก็นัดโอมว่าบ่ายสามครึ่งถึง 4 โมงจึงค่อยมาเฮ็ด
โอ้ยมันบอก
ปัง
บ่ายสามแน่แม่บ่ายสาม
ปัง
บอกหมู่พร้อม
ปัง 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 โอเค โหเกือบตายเลย
แต่ว่าไอ้หนิงมันมาอยู่
มันยังไม่เกือบตาย <laughs> โอ้
ที่นัดพวกมา
ยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ
นัดพวกมา
โอเค
5 โมง บ่ทันได้นัดอยู่ และ 4 โมง
เฮ้ยกีก้าอะ200 คิวนะ ปัง เจ็บนะครับ เจ็บนะ ปืนผมว่าที่จะเจ็บนะ สีทองนะครับจังหวะนี้
โทรนัดหมู่แล้ว
ไปยังบ้านมาเด็
ปัง
อย่าง
โอเคครับ
คิดไปแล้วจ้ะ
กีก้าหายไปแล้ว
แต่คิดไปแล้วนะ
เออเออเออมันก็โทรสิเพิ่นก็สิโทรมาโทรบอกเขาไม่ยังสินะ
โอเค
เอามาแล้วมาสั่นพอดี
โอเค ย้ายหม่องนะ ย้ายหม่อง อันที่จริงผมไม่ค่อยอยากให้มันมาในแถวนี้นะแต่มันขึ้นมากัดผมได้นะ โอเคมา ประเดิมด้วยลูกธนู แรงมากนะลูกธนูเนี่ย ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ โห เจ็บนะ เจ็บนะ อุ้ยหนีก่อนหนีก่อน
อะตบมือแป้งแปะอะตบมือแป้งแปะ
ฟุบ
อะตบมือตบมือ
นี่ไง เดี๋ยวผมต้องล่อเขาก่อนนะ โอเค ตอดเลยตอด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 หางตอดหางคิวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ฮัลโหล
ตรงกัดแค่สองสามทีนี้มีสิทธิ์ตายนะถึงจะเป็น โอเค มาทางนี้มาทางนี้ โอเคประมาณเนี้ยมา ปึ๊บ
เออเมื่อกี้มันมา เมื่อกี้มันมาแล้ว เมื่อกี้เขามากันแล้วก็เลยว่าผุนบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆ
อุ้ยไม่โดนปุษานึกว่ามันจะเลี้ยวมานะ
ไอ้พวกเฮ็ด
โอ้ยโหอันนี้มันตรงเกินไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวนตะไลแล้วเวนตะไลแล้ว วิ่งดิวิ่ง วิ่งเอวิ่งเอ
3 โมงครึ่งมัน
เอวิ่งเอฟุบ
เขามันก็เลยพากันกลับก็เลยโทรหานี่ เออคนนี้ล่ะ
เอวิ่งดิเอครับจากนี้ วิ่งดิครับรออะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้สับตีนแตกฟุบหันมาดูข้างหลังโอเคน่าจะพ้นแล้วนะน่าจะพ้นแล้วโอเคโอ้โหชักปืนก่อนโอ้ยขึ้นแป๊บขึ้นไม่ได้ฝั่งนี้โอ้สงสัยต้องอ้อมไปทางนู้นเลย แต่ก็ตอนนี้ไม่มีใครสามารถฆ่าผมได้แน่นอนยกเว้นกีก้าเอาไม่อยากเสียไอ้ของพวกนี้กับไอ้ตัวกระจอกกระจอกอะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเตรียมหอกมาอยู่นะคือแบบผมจะเตรียมการไว้เสมอนะเผื่อมีใครเข้าข้างหลังหรือตัวอะไรเข้าข้างหลังผมนะโอเคมา ชับ ชับ แตก ชับ แตก โอเค รีบวิ่งครับ รีบวิ่ง โอ้โห ขึ้น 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 ฟึบ ขึ้นดิ ขึ้นดิ ฟึบ
ป้ามันจะกุ้งท้องให้เอาไหม เนี่ยกุ้งถัง
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ตามจริงผมน่าจะจับตัวสักตัวหนึ่งนะ แล้วแบบเอาไปแบบกดสั่งให้มันแบบเป็นตัวแทงนะ เออ โห ตกใจหมด นึกว่ากีก้า โอ้โห นึกว่ากีก้าเดินตามมานะ โอเค ไอ้ผมเตรียมการอย่างดี อาหารผมก็เตรียมมาแล้วนะ ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชม โอเค ผมมีข้าวโพดอยู่นะ โอ้โห ขึ้นมานานมาก
เอาลูก เอาลูก เอาลูกฉันมาพี่ เอาลูกน้องมา
โอเค กีก้าหาย เฮ้ย แต่ เฮ้ย ตรงนั้นมีอันโล เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวว่าอย่างนี้ เดี๋ยวบินหากีก้าแป๊บ โอ้โห เลือดลงไปอย่างเยอะเลย เดี๋ยว ผมมีเนื้อให้อยู่นี่ โอเค โอเค ไว้อยู่ ไว้อยู่ อันนี้เก็บไว้กับตัวก่อนนะ เพื่อจะได้เป็นการลดระยะเวลาในการแบบจะเน่าเสียนะ โอเค นี่ไง ไปอยู่กับกีก้า ไปอยู่กับกีก้า คือถ้าโดนใกล้ๆนี้แม่งเอ้ย ไม่รอดแน่นอน มา ระยะนี้แหละ ปืนกล ชัวร์ๆ ปับ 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 โดนเน้นนะ คือถ้ามันขึ้นเป้าสีแดงแปลว่าโดนเน้นนะ แต่มันขึ้น damage ไม่ทันนะ โอเค หนี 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 โอเค ฟึบ ขึ้นเลย โอ้ย นึกว่าอะไร ปัง ปัง เลือดไป 600,000 โอ้โห โอ้โห เกือบนะ โอ้โห ลงไปไฟดิ โอ้ย เฮ้ย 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 เกือบตายเลย โอ้โห เลือดเหลือ 400 นะ เลเวล 14 นะตัวนั้นอะ คือแบบกีก้าเลเวล 14 เป็นกีก้าที่แบบแรงมากนะ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องหาเนื้อให้ลูกผมกินแล้ว กดอันนี้ก่อน เอา แหงนหน้าไป โอ้ย อุตส่าห์จะสวยแล้วเชียว หันหน้าแบบนี้ก็สวยดี มาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ย ถ้าเนินไม่สูงจริงนี่คือผมตายแล้วแหละ กระสุนไอ้ปืนกลของผมเกือบหมดแล้วน่ะ ดูดิ
4 โมงครึ่ง
คือมันต้องโดนเน้นๆจริงๆอะ ถ้านั้นผมแบบไม่นี้หรอก
อย่างมันเลิกปะน่ะ มันคือบอนั่งหลังอะร้อยหนี อ๋อ แต่ว่ามันไม่ได้แบบนี่มันเป็นอบรม มันไม่ได้แบบไปประชุมมาเนาะ
เต็ม ผมต้องกัดระยะให้ดีนะ ส่วนธนูค่อยเอาไว้ทีหลัง ธนูค่อยเอาตอนกระสุนหมดนะ โอเค กีก้าวันเนี้ยไม่รอด โอ้โห หลบได้ไงวะ
เบิ่งเลขรถออกทั้งสองคันเลย
เน้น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 
สามคัน
เน้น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 โอ้โห
หนึ่งวะ เออ เกี่ยวกับรถแล้ว
เฮ้ย ดูแบบแรงมากแล้วตอนเนี้ย ปืนผมอะ ดูดิ ลดทีละ 300 เลยนะ โอ้โห แบบเอาเรื่อง แต่ถ้าใช้ปืนกลไม่น่ารอดนะ มันน่าจะยิงไม่โดน
แล้วคันคุณกับ 384 6 ว่าอีหยังเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้า
ซื้อบ่ไหว มันสิไปมันสิออกเนาะ
เซนซิทีฟ เซนซิทีฟ นัดสุดท้าย
ผีบ้าผีบอเลย
มา เน้นเน้น ปืนเนี่ยคือมันแรงไง ปืนลูกซองเนี่ย เห็นไหม ยิงแค่ห้านัด เลือดลดไปแบบพันกว่า 5,000 เลยอะ
อ่ะ ตบมือแป้งแปะ
แล้วจะลดไปหน่วยสิบร้อยพันหมื่น จะลดไป 50,000 แล้วเลือด เฮ้ย แต่ถ้าลดไป 50,000 นี่ผมเอากีก้ามากัดก็ได้นะ แต่แป๊บนึง เพื่อความแน่ใจนะ เพื่อความแน่ใจ เพื่อความแน่ใจ ต้องเอาแบบให้ชัวร์ๆ ทั้งวันยังได้เหรอเนี่ย เออ โอเค ปาบ รัวปืน รัวปืน เยอะ โอ้โห เทบไม่เข้าเลย เยอะ โอ้โห ปืนรัวมาก ผมใช้ไอ้ปุ่มตรงกดยิงนะครับ เพื่อเป็นการแบบให้ปืนรัวนะ คือถ้าใช้เป็นปุ่มกดแบบธรรมดาแบบกดยิงนะ มันจะแบบไม่ค่อยรัวนะ อาจจะทำให้พวกเราแบบเสียหลักแล้วเดินไปได้นะ โอเค กระสุนหมดแล้ว ไหวต่อครับ ไหวต่อ ปัง เฮ้ย แต่เลือดลดก็ลดไปเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะ วันเนี้ยตายแน่นอน
กำลังจะเปลี่ยนผ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำยาย
เฮ้ย อันนี้เลื่อนรถเยอะจริง
มันน่าหวะ
โอ้ได้เดี๋ยวชาร์จเต็มที่
เออดูหวะ
อุ้ย เลือดเยอะเยอะมากอ่ะ
มันอยู่ใกล้
ชาร์จเต็มเหนียว
ควรนะควร น้องเล่นอะไรน้องจะเอาทะเล
ลำตัว
อ๋อน้องนึกว่าวิดีโอคอล
อืม
โอ้ยอย่าที่
นี่นี่นี่ดูดูนี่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 พวกใครเล่นน้ำนะเนี่ย
นี่ไง
นะ
40,000แล้ว40,000แล้ว
มันยิวอ่ะมันยิวอ่ะมาดูมาดู มันไปเล่นน้ำมาเหรอ
40,000หลายอย่างอยู่ โอเค
เนี่ยลูกเนี่ย
เฮ้ยไอกีก้าตายแน่วะเนี่ย
เนี่ยนี่น้องไปเล่นน้ำทะเลตรงนี้หรอก
เฮ้ยแต่ธนูเหลือแค่30นัดอะ เฮ้ย30ดอกไม่ใช่30นัด แต่ไม่เป็นไรนะ
ไอ้อะ
พวกเราก็ยังพอแบบ
อันนี้จะเด้อ
โอ๊ยมันหายไปเลยบอล น้องจะไปเล่น
นี่เอาจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มจัดหนัก
อ๋อนี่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 น้องไปเล่นน้ำใช่ไหมนะ
เยอะอู้ ยื้อช็อต
โอ้ยเย็นวานเย็นวานเย็นวาน
วันเนี้ยตายแน่นอน
โอ้ ยน้องเนี่ยเอาเหรอ
น่าจะลดได้ประมาณสัก
น้องเฉาเหรอน้องเฉาเหรอ
30,000นะ ธนูเนี่ยเพราะมัน เลือดมันแบบไม่ค่อย
มันอยากไปเล่นน้ำทะเล
ธนูผมคัดธนูมาไม่ค่อยเยอะนะ
เอาพี่อิงเอาพี่อิงกอดพี่อิงกอดกอดกอดได้ไหมพี่อิงกอด
โอเค
กอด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 กันกอดกัน มันไม่ชอบแม่อุ้มแม่
ไม่ใช่กระสุนหมดนี่ผมช็อกกันนะ
ทำไมอะ
เพราะโอกาสแบบนี้หายากมากเลย
พี่อิงอุ้ยเอามันน้องทางอิงอะดูอะ
โอเค
น้องทางอิง
ไป
มันหอมนะ
ต้องชาร์จ จริงๆอ่ะ
มันเลียกินเหรอ
เรียน
นี่ โอ้ย คือถ้าฆ่ากีก้าได้นี่สุดยอดเลย
เอาได้กินน้ำไปเลย
เลือก อาจจะอัพเวลไปประมาณสัก3 เวลเลยก็ได้
พอพาเปิดอาบน้ำแล้วพอมันพาเปิดอาบน้ำแล้ว
โอเค
ไม่พอน้องไม่ให้น้องกินน้ำทะเลเหรอ กินน้ำทะเลดี ก็น้ำเยอะคนตัวหน้า
ยังไม่ทันได้มาเลยค่ะประมาณบ่าย
ปัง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 ต้องกดรัวๆจังหวะนี้
ประมาณจะ 4 โมงเคิงหอน5 โมงแหละ ถ้าว่าให้แน่ก็5 โมงคือสิได้เต็มที่แต่ 4 โมงก็ยานมาบ่ทันได้
ปัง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 นี่เอามาทุกปืนนะจังหวะนี้ มาดิหมดไป2ปืนกับ1
บ่ได้ไป
เด้ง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 
ธนูที่โหดนะ
จ้ะแต่ว่า
เด้งเด้ง
โอเค
แน่นอนนี่ก็5 โมงแล้วเด้อบอกหมู่เพิ่นว่า
เด้งเด้ง เด้ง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  เด้ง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  นี่แหม่นี่แหม่
กระสุนใกล้หมดแล้วมา ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
ใครนะ
มันเห็นนี่
อันที่จริงอ่ะ
มันเค็มจำได้มันเค็มลูกกินน้ำทะเลเหรอนี่ใครนะ
ผมยังเหลือไว้นัดหนึ่งแล้วน่ะ
นั่นนั่นนั่นมันไปเอานะมันจะเป็นเล่นน้ำทะเล ใคร น้องนะน้องกับป้าอิ๋ว เค็มไหมเค็มไปก็สวยก็ยา
ปืนต่อแล้วนะ ปัง เอา คือมันยิงที200-300มันต้องตายแล้วมา ถ้าผมฆ่าคลิปนี้ได้บอกเลยว่าผมจะอารมณ์ดีมากๆ โอเค ถ้าปืนพังผมยังมีกระบอกนึงนะผมเตรียมมา3กระบอกเลย คือแบบ เอาคิดดูผมต้องลงทุนขนาดไหนผมถึงจะเตรียมมา3กระบอกอะ เดี๋ยวพอเลือดประมาณเหลือประมาณพันนะผมจะ เอ้ยเลือดเหลือประมาณสัก2-3 พันนะผมจะเริ่มเรียกทีกลุ่มทีเล็กผมมาแล้วแล้วผมจะสั่งให้มันลุยนะเพราะกระสุนยังไงก็ถึงอาจจะพอก็ได้แต่แบบ อันนี้นิดนึง เฮ้ยแต่มันดูเหมือนมันจะติดบั๊กนั่นน่ะมันบั๊กแบบอันเนี้ย ไม่ใช่ตอนนี้เฮ้ยถ้าอยู่แบบนี้ถ้ามันวิ่งไปทางนู้นเนี่ยคือแบบซวยนะ คือผมซวยนะ
บ่แม่น
โอเค
อันสิริอิหยังก่อนสิริวันอิหยังแม่คนน้อยแม่ ไอ้พรน้ำตก
มาตอนนี้ผมฆ่าเฮ้ยตามจริงมันผมทำให้สลบแล้วก็จับได้เลยนั่นแหละแต่ผมไม่จับ
เพิ่นประมาณว่า
ผมอยากจะฆ่ามันมากกว่า เลเวล14นี่คือแบบ easy สีผมชอบสีดำมากกว่านะผมไม่ค่อยชอบสีเผือก
อันเบิ่งคลิปที่เพิ่นมาเว้าไตน้ำคนไตที่ว่านั่นนะ
อันนี้มันไม่เชิงสีเผือกสักทีเดียวไงถ้าเสียเผือกมันก็ต้องเผือกไปเลยอะ
แม่เพิ่นเป็นดาราที่หนีไป
โอเค
เพิ่นเป็นดาราที่ว่า
โห
ทีนี้ไปตั้งประเทศก็
เออ บ่ได้ตายเพิ่นหนีไป
โอเค
เพิ่นก็เอาลูกไปเบิด
อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะตอนเนี้ย
เออเธอเป็นนายแพทย์นะหมออ่ะ
เออลูกผู้ชายมีสองคนคนนี้เป็นคนน้อยเป็นผู้หญิง
เหนื่อย โอเค
เพิ่นหนีไปแล้ว
ไหวอยู่ไหวอยู่
เนี่ย ราชการที่10เพิ่นไปเอาแต่ผู้หญิงมาพวกนั้นบ่เอามาแล้วก็ห้ามเขาประเทศ
ไปเอาลูก
โอเค ยังไงปืนก็ไม่น่าจะพังหรอกกระสุนน่าจะหมดมากกว่านะ
ให้มันถึงเรื่อง
โอเค
แต่คนหลังแกถ้าจะเอาไปเอาไหนมั้ง
ไปเอาได้เบิดแต่แกบ่เอาแกมาแต่ผู้หญิง แกก็เอามาตั้งน้อยๆตั้งแต่น้อยๆ
เออมาเลี้ยงกูกับไอ้นั่นเลยนะ
แล้วอยู่บนรถกระสุนหมดก่อนอะช็อกกันนะ ช็อกกันนะ
เขารักเขา
แต่ปืนกดยิงแป๊บเดียวมันก็จะหมดอยู่แล้ว
จำบ่ได้
เออคนรู้วันที่ป่วยอยู่ตอนนั้นน่ะ
คนนั้นล่ะคนนั้นล่ะ
ก็ผมกดรัวๆนะกดยิงกดยิง
ไปเอามาเลี้ยงคู่กัน
ไม่ได้มาเลี้ยงคู่กันเหรอ
โอ้เพิ่นมาที่เพิ่นมาเพิ่นมาอยู่กับชีพมังกรเห็นบ่
จ้า
ที่ว่าตะกี้
เออเออมาเลี้ยงน้องมันนะอ่ะเนาะ
อันสีรักที่ว่านั่นน่ะ ที่ว่าเพิ่นเลี้ยงชีพมังกรแล้วที่ช่วงที่ว่าตอนนั้นมีน้อยแต่คนนี้ล่ะไปน้ำตลอด
คือจะแรงมากเลยนะตอนนี้
เออไปอยู่
กำลัง
ปืนจะค่อนข้างที่จะแรง คือมันใกล้จะ 9,000 แล้วคือจะ 9,000 ผมจะดีใจมากเพราะผมไม่เคยฆ่ากีก้าเลยนะ เออเอาจริงๆ แล้วผมไม่เจอ quest กีก้าด้วยนะ คือแบบผมไม่เจอ quest กีก้าเห็นพี่เขาบอกว่ามันจะมี quest กีก้าประมาณเลเวลประมาณ 90ถึง80 นะแต่ผมเลเวล80 แล้วผมยังไม่เจอ quest กีก้าเลยนะ ผมเจอกีก้าแล้วผมจะทำการฆ่ากีก้าดีกว่า เผื่อมันมี quest ให้ไงแต่มันก็ไม่น่าจะมีหรอกเพราะตอนนั้นผมฆ่าอันโลไปตั้งเยอะนะแต่ถ้าผมไม่ได้กดแบบ quest อันโลไว้มันก็จะไม่มี quest อันโลมาให้ผมนะครับ มันก็จะแบบไม่ได้ของตามที่แบบอันนั้นไว้ แต่ที่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำ quest อาเจนเลยสำหรับ นั่นคือการฆ่าอาเจนประมาณ3หรือ6ตัวเนี่ย เออ แล้วก็จะได้ที่คีย์ของ quest ซอมานะ ก็จะอยู่จากระดับด้วยแต่ผมได้เป็นระดับเขียวมานะ ซึ่งเป็นระดับที่กาก แต่ก็ยังมันก็ยังมีพอมี armor แบบมีพลังป้องกันนิดนึงอะโอเค
เราเป็นอีหยังก็เขาบอกว่าเราเป็นพระ
น่าจะพอมั้งเนี่ยกระสุนน่าจะพอ
เป็นพระอีหยังเนาะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเริ่มมัน80,000นะเออ ผมเอากีก้าไปกัดแล้วรอบหนึ่งคือกีก้าผมเกือบตายแล้วตายแล้วด้วยว่ะเออผมเคยเล่าไปแล้ว คือมันตายไงแล้วผมก็เริ่มการ คือถ้ากีก้าผมตายปุ๊บใช่ไหมผมรีบออกจากเกมแล้วก็ลบความจำเกมทิ้งนะ เพื่อจะเป็นการย้อนเวลาผมก็เข้ามาใหม่นะโอเค
แบบนั้นเราเป็นอีหยังเขาเอิ้นพระโพธิ เขาเอิ้นพระอีหยังวะ พระอีหยังสักอย่างอ่ะคือเพิ่นนั่งข้างในนี่เพิ่นหู เบิ่ง
ยิงยิงยิงปุ้ง
เพิ่นหูเพิ่นหู
เฮ้ย9,000แล้วใกล้9,000แล้วโอเค เอ้ยเดี๋ยวผมไม่เรียกสัตว์มาแล้วดีกว่า ผมไม่เรียกสัตว์มาแล้วเดี๋ยวผมจะฆ่าเองเลย ผมอยากจะมีความภูมิใจในตัวเอง มา20นัดสุดท้าย ต้องเอาลงว่ะ ไม่ลงผมมี crossbow ต่อ ไม่ลงผมมี crossbow ครับเอา
ก็ได้ออกได้หยังกับแบบนั้น
เฮ้ย7,000 7,000เฮ้ย7,000โห เฮ้ยเพิ่งเห็นนั่นน่ะ เมื่อกี้หันไปดูแม่แป๊บเดียวนะ ซูมยิงครับ ซูมยิงตอนนี้ผมจะเอาซูมยิงระยะใกล้เลย เหมือนจะ damage เท่าเดิมนะผมอยากให้มันดีเท่เฉยๆมัน damage แรงขึ้นวะไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือ10นัดสุดท้ายไม่พอแน่นอน ไม่น่าพออ่ะ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะใช้ crossbow ต่อ crossbow ผมก็แรงอยู่ โอเค crossbow damage 200-300ได้ มั้งนะ แต่ถ้ายิงกับตัวพวกนี้ไม่รู้กี่ร้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยไป3,000น่าจะถึงประมาณสัก2,000นะ เออ2,000ก็น่าจะกระสุนหมด เรียบร้อย2,000โอเคยังเหลืออีก2นัด ไหวไหม
ไอรินคนสวย
ยิงติดประมาณ100กว่านะ
สวยของยายไอรินคนสวยของยาย
101 100นัดเหรอ แป๊บหนึ่ง
แค่มันเขียมหมดเลย ตรงนี้ก็ด้ามานี่
ขออนุญาตเปิด inventory แป๊บนึงนะ แล้วถ้าใส่แบบเนี้ย มันจะเป็นยังไงวะ
เปิ้งหมดเลย
โอ้โหแรงนะแรงนะโอเค
เก่งงานมาแล้วจับมือพยายามจับมือ
ไม่ตายให้มันรู้ไปเอา เหลือ900
ค้านหนุ่มหัวเด็ก
เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้เตอร์ดูนะ เล่นกระสุนสัก100นัดเลย
เพราะว่าเห็นบ่พวกนี้สิบ่ไปงาน
โคตรทุ่มเทโคตรทุ่มเทโคตรทุ่มเท โคตรทุ่มเท
แล้วแต่ไผ
กระสุนหมดหมดนะสุดท้ายต้องใช้คอสบูจริงๆด้วย ปึ้งโอ้โห
แค่นั่งนั่งอยู่โค้งโค้ง
โอ้โห เวลแทบไม่ขึ้น ช่างเถอะ เอาแล้วกีก้าไปไหนอะ
ตกอ่ะถ้าเป็นนัก
เอาเดี๋ยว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 กวนตีนละ
ไม่ไปไม่ไปกลัวกลัว
ตามมาตามมา ดูดิมีของอะไรให้ผมไหม เลเวล14
มันยังโฮมว่าโอ้บอกออนนิ้วนั่นจ้างกับบ่ย่านอีหยัง
โอ้โห ของ
อีกปีนโคกเคิกก็บ่ได้ย่านเดี๋ยวโคกก็ปีนไม่เพิ่นว่าอันนี้บ่ย่านมันเจ้าของเจ็บ
มันเป็นผู้หญิง
เอานอนแล้วก็ <laughs>
โอ้ไอ้หน้าตืด ชิปชุบเท่าไหร่วะอยากรู้แป๊บนึง
ไม่เคยตกลุงไม่เคย
ถ้าจะใช้ชิปชุบมีทั้งหมด
ตั้งสติได้ว่า
38โอ้โห ชุบได้ชุบได้โอ้โหค่อยจับแล้วกันโอเค แม่งเอ้ย ปัญญาอ่อนเนอะ จะฆ่าทำไมวิวมันก็ไม่ให้เยอะ โอ้โห เอาเป็นว่าฆ่าเพื่อความสงบสุขของโลกนี้แล้วกัน โอเค ฟาร์มแป๊บ
ได้เลยคนสวยของป้า
โอเค ถือว่าเราสามารถฆ่ากีก้าได้ถือว่าภารกิจ สำหรับวันนี้สำเร็จนะ ไม่น่าข้ามเลย
ตบมือแป้ง
แป๊บหนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่มี quest กีก้าให้ผมฆ่าไงท่านผู้ชมเนี่ย ก็ถ้าผมฆ่ากีก้าแล้วผมได้ quest นะแล้วว่าถ้าฆ่ากีก้าแล้วได้ แล้วเอา quest มาใช้นะ คือบอกเลยว่า โอ้เวลคุณจะแบบเพิ่มเยอะมากๆนะแต่นี้ผมคิดว่าผมฆ่าอัลฟาดีกว่าแถมไม่ต้องเสียอะไรเยอะด้วย ผมก็แค่ใช้อาร์เจนในการจิกจิกจิกเอาแค่นั้นแหละ จิกไปเรื่อยๆนะจนกว่าเลือดจะน้อยผมค่อยใช้กองทัพทีเล็กบุกนะ
เดี๋ยวมันเบา อารมณ์ดี หยอกลูกหยอกเมียมันอยู่นี่มัน
โอเคครับ
ซักซักซักไปเลย
หัวใจนั่นแบบไม่ได้ไปเลี้ยงนะ
โอ้ยเหนื่อย
ซักซักไปเรื่อยๆ พาไปโรงพยาบาลก็บ่ทันตายก่อน ตายลงที่ทาง
เป็นอะไรที่เซนซิทีฟมาก
อันนั้นแบบนี้ คนสมัยตะกี้เนาะ เพิ่นก็สิว่าผู้นั้นฝันผู้นี้ฝัน สิแก้เคล็ดแบบนี้แบบนั้น สิแก้ แต่ซุมื้อนี้เขาบ่อันนั้น ค่อยถือบ่ค่อย
ฝันแล้วก็แล้วไป เอามาคิดตาม
เดี๋ยวบ่ตะกี้ เดี๋ยวเขาก็ว่าพระราชินีฝัน เพิ่นสิแก้เคล็ด ผู้ใด
นั่นทำนี่
ผู้ใดที่ว่าซื่อมีสอเสีย มีตัวนั้น มีพยัญชนะนี้นั่น ไปขอเงินผู้นี้ เห็นว่าตะกี้ขอเงินกัน บาทละบาทละบาทนี่มันครบ 32 บาท
ครับ
เอาไปหันไปนี่ เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
จริง เราก็ทำไป
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้เนี่ย เมรุยังไม่ว่างเลย ตายกี่คนนะ อุ้ย
โอ้ย
40-50 ปีมาแต่คนตายจิตใจหายนะ คนตายเนาะ เนาะ สมัยก่อนเนาะ แล้วนี่แต่มานี่มีงานพวกเนาะ เอ้า มันใครตายแล้วนะ
เนี่ยเก็บไว้ในตัวกีก้าเลย
ตะกี้มันตายเย็นลงจอยจอย
คอยที่ห้ามไปทำอะไร
แต่ย่าน
ไม่ไปแล้ว
อันนี้ใช้ 31 นะ เดี๋ยวผมขอ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็วันนี้ถือว่ามันมากเลยนะ สำหรับการฆ่ากีก้ามันซะเมื่อไหร่มันโคตรน่าเบื่อเลย โอเค ก็บ๊ายบายแล้วกัน ก็ซึ่งการที่จะแบบฆ่ากีก้าคือแบบมันแบบไม่ค่อยดีนะ